ผลิตภัณฑ์ สลัดผลไม้ซอสโยเกิร์ต แบรนด์ Fruits Salad
การแบ่งส่วนการตลาด Segmentation Demographic ประชากรศาสตร์ กลุ่มลูกค้าที่มีอายุตั้งแต่ 18-50 ปี ทั้งเพศชายและเพศหญิง โดยมีรายได้ 15,000 บาทขึ้นไป กลุ่มเป้าหมายหลักที่สำคัญคือ กลุ่มรักสุขภาพ หรือกลุ่มวัยทำงานนักศึกษาทั่วไปที่ให้ความสนใจกับการดูแลสุขภาพ Geographic ภูมิศาสตร์ ร้านเราจัดจำหน่ายที่กรุงเทพและปริมณฑลในห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อ Psychological หลักจิตวิทยา กลุ่มลูกค้าที่มีค่านิยม และมีรูปแบบดำเนินชีวิตที่ให้ความสำคัญกับการรักสุขภาพ Behavioral พฤติกรรมศาสตร์ ผู้ที่ชอบรับประทานโยเกิร์ตและสลัดผลไม้อยู่แล้ว Targeting การเลือกกลุ่มตลาดเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายหลัก เพศชายและเพศหญิง อายุตั้งแต่ 18-50 ปี อยู่ในช่วงวัยรุ่นถึงวัยทำงาน มีฐานะทางการเงินค่อนข้างดีถึงรวย มีความนิยมทานผลไม้เพื่อสุขภาพ กลุ่มเป้าหมายรอง กลุ่มที่นิยมทานผักผลไม้แทนเนื้อสัตว์ เช่น กลุ่มคนที่ทานมังสวิรัติ Positioning จุดยืนของแบรนด์ จากการสืบค้นคู่แข่งของเรามีหลายร้าน เช่น ร้านที่ 1 ทีครีใหม่ ราคาปกติ รูปแบบดั้งเดิม ร้านที่ 2 ฟาร์มเฟส ราคาปกติ รูปแบบทันสมัย ร้านที่ 3 โอเวกจี ราคาปกติ รูปแบบทันสมัย ร้านที่ 4 BKK ออร์แกนิก ราคาสูง รูปแบบดั้งเดิม ร้านที่ 5 ลอนสลัด ราคาสูง รูปแบบทันสมัย ร้านที่ 6 มิสเตอร์สลัด ราคาสูง รูปแบบทันสมัย และร้านของเรา Fruits Salad ราคาปกติ แต่รูปแบบทันสมัยมากขึ้น
การตลาดแบบ 4P Marketing Mix ผลิตภัณฑ์ Product คุณค่าด้านผลิตภัณฑ์ สลัดผลไม้ซอสโยเกิร์ต เป็นอาหารที่มีส่วนผสมเป็นผลไม้ออร์แกนิก และซอสโยเกิร์ตที่เป็นสูตรเฉพาะของร้านเรา โยเกิร์ตไขมันต่ำไม่ทำให้อ้วน ผลไม้ออร์แกนิกร้านเรารับมาจากฟาร์มที่เป็นฟาร์มอินทรีย์ปลอดสารเคมี ปัจจุบันตลาดอาหารออร์แกนิกกำลังเป็นที่นิยมมากขึ้น ทางร้านจึงเลือกผลไม้ออร์แกนิกและโยเกิร์ตเพื่อสุขภาพมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์และเป็นอาหารเพื่อสุขภาพในอนาคต การวิเคราะห์ Product ผลิตภัณฑ์ 1. สินค้าเป็นที่นิยมสำหรับลูกค้ากลุ่มคนรักสุขภาพ มีความแปลกใหม่ด้านซอสโยเกิร์ต เราใช้โยเกิร์ตแทนน้ำสลัดทั่วไปเพื่อรสชาติที่แปลกใหม่และดีต่อสุขภาพ ซอสโยเกิร์ตของสลัดผลไม้หมักจากน้ำนม โดยใช้วิธีการหมักจาก Lactic Acid Bacteria 2. เป็นสลัดผลไม้ที่มีคุณภาพ สะอาด สดใหม่ และปลอดภัยจากสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค เป็นที่นิยมสำหรับลูกค้ากลุ่มคนรักสุขภาพโดยเฉพาะ 3. แพ็กเกจสินค้ามีความปลอดภัย สะอาด และคงคุณค่าทางอาหาร โดยใช้วิธี MAP Modified Atmosphere Packaging เพื่อปรับบรรยากาศภายในภาชนะบรรจุ ให้ไม่เหมาะกับการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ต่างๆ 4. เป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้คุณค่าด้านแร่ธาตุ กากใยอาหาร และวิตามินต่างๆ ให้กับร่างกายของผู้บริโภค 5. ตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างในการเดินทางไปซื้อผลไม้ตามห้าง หรือตามตลาดทีละหลายๆ อย่าง และเพื่อประหยัดเวลาได้มากขึ้น 6. สินค้ามีการรับรองคุณภาพจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ซึ่งปลอดภัยต่อผู้บริโภค 7. มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์หรือซอสสูตรใหม่ทุกๆ ช่วง 3 เดือน ราคา Price ผลิตภัณฑ์สลัดผลไม้ซอสโยเกิร์ต มีน้ำหนักโดยประมาณ 380 กรัม ราคาโดยประมาณ 150 บาท ซึ่งเป็นราคาที่เหมาะสม การวิเคราะห์ Price ราคา 1. ตั้งราคาสินค้าให้เหมาะสมกับคุณภาพของสินค้าที่ลูกค้าจะได้รับ โดยราคาจะไม่แพงจนเกินไป 2. ราคาสินค้าอาจมากกว่าหรือน้อยกว่าสินค้าคู่แข่ง แต่บริการและคุณภาพสินค้าของเราจะต้องดีกว่าสินค้าคู่แข่ง 3. การเลือกแหล่งวัตถุดิบของราคาต้นทุนจะต้องดูว่าเจ้าไหนขายส่งราคาที่เหมาะสม ไม่แพงจนเกินไป คุณภาพดี เพื่อที่จะได้ควบคุมต้นทุนในการผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐานต่อไป 4. การกำหนดราคาโดยคำนึงถึงภาวะเศรษฐกิจในประเทศว่ามีแนวโน้มที่จะตั้งราคาอย่างไรให้เหมาะสมกับภาวะเศรษฐกิจในช่วงนั้น เช่น ถ้าเศรษฐกิจดีราคาอาจจะสูง แต่ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีราคาอาจจะต่ำ 5. การกำหนดราคาโดยคำนึงถึงวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ ในขั้นของการเจริญเติบโตเต็มที่ของธุรกิจนั้น อาจจะมีการเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใหม่พร้อมกับการกำหนดราคาที่สูงขึ้น ซึ่งอาจจะสูงใกล้เคียงกับธุรกิจคู่แข่ง เพื่อรักษาเสถียรภาพของราคา การจัดจำหน่ายเพลค ร้านเราจะมีการจัดจำหน่ายที่หน้าร้าน ห้างสรรพสินค้า และร้านสะดวกซื้อต่างๆ ภายในประเทศ การวิเคราะห์เพลค ช่องทางการจัดจำหน่าย 1. มีช่องทางการจัดจำหน่ายทั้งทางหน้าร้าน ในห้างสรรพสินค้า และร้านสะดวกซื้อต่างๆ ทั่วประเทศ 2. มีช่องทางการขายผ่านสื่อออนไลน์ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ทางโซเชียล เช่น เพจ Facebook Instagram LINE Twitter หรือติดต่อทางเบอร์โทรของบริษัทได้โดยตรง 3. มีบริการเดลิเวอรี่ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงกับหน้าร้าน 4. มีการขนส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าโดยยึดหลักการมีประสิทธิภาพ สะอาด ปลอดภัย และสะดวกรวดเร็วต่อลูกค้า ไม่ให้ลูกค้ารอนานจนเกินไป 5. เลือกทำเลที่ตั้งหน้าร้านให้เหมาะกับการขนส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้า มีใบโบรชัวร์หรือใบปลิวเพื่อให้ลูกค้าได้รู้จัก และเข้าถึงสินค้าได้มากขึ้น การส่งเสริมการขายโปรโมชั่น โดยทางร้านเราจะมีการโฆษณาผ่านสื่อออนไลน์ในเว็บไซต์ เช่น เพจ Facebook LINE Twitter Instagram เพื่อนำเสนอสินค้าและโปรโมชั่นต่างๆ การวิเคราะห์โปรโมชั่น การส่งเสริมการขาย 1. สั่งซื้อหน้าร้านออนไลน์ครบ 5 กล่องส่งฟรีเดลิเวอรี่ 2. โปรโมชั่นกดไลค์ กดแชร์ผ่านโซเชียล เช่น ให้ลูกค้ากดไลค์แฟนเพจทาง Facebook หรือแอดไลน์ของร้านค้าเพื่อรับส่วนลดพิเศษในการซื้อสินค้าภายในร้านครั้งถัดไป 3. มีการโฆษณาโปรโมชั่นผ่านสื่อออนไลน์ในเว็บไซต์ เช่น เพจ Facebook เพื่อนำเสนอสินค้าและโปรโมชั่นต่างๆ ต่อไป 4. จัดทำการส่งเสริมการขายร่วมกับห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อต่างๆ มีการแจกตัวอย่างสินค้าให้ทดลองชิมฟรี 5. ซื้อสินค้าจากหน้าร้าน 10 กล่องฟรี 1 กล่อง เช่น แจกคูปองสะสมจำนวนเมื่อซื้อครบ 10 กล่องแลกรับฟรีสินค้า 1 กล่อง 6 เก็บสะสมโลโก้ของแบรนด์ ครบ 10 ชิ้น แลกฟรีกระเป๋าถุงผ้าของแบรนด์เรา
การวิเคราะห์ SWOT ของสลัดผลไม้ซอสโยเกิร์ต แบรนด์ Fruits Salad Strength จุดแข็ง เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่สนใจในกลุ่มคนรักสุขภาพ 1 กล่องได้รับคุณค่าทางโภชนาการที่ครบถ้วน มีต้นทุนด้านการผลิตต่ำ เพราะวัตถุดิบรับมาจากฟาร์มที่เป็นอินทรีย์ธรรมชาติในประเทศ ต้นทุนจึงไม่สูงเท่าวัตถุดิบนำเข้า สินค้ามีคุณภาพ ขั้นตอนการผลิตของสลัดผลไม้ซอสโยเกิร์ตมีคุณภาพผ่านขั้นตอนที่สะอาด ถูกสุขอนามัย วางใจได้ในเรื่องคุณภาพ ช่องทางการจัดจำหน่าย ติดต่อได้ง่าย มีหลายช่องทางที่แน่นอนในการขายผลิตภัณฑ์ ทางผู้ผลิตได้มีการคิดค้นสูตรซอสโยเกิร์ตรสชาติใหม่ที่อร่อย รสชาติดี นำมาทานคู่กับสลัดผลไม้ เพื่อลดความจำเจรสชาติเดิม บรรจุภัณฑ์มีการออกแบบที่ทันสมัย และสะดวกต่อการใช้งาน บรรจุภัณฑ์สะอาด ปลอดสารปนเปื้อน ใช้ผลไม้แบบออร์แกนิกที่ปลูกจากฟาร์มอินทรีย์ การันตีได้เลยว่าผลไม้ปลอดสารพิษ Weakness จุดอ่อน สินค้ายังไม่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย เนื่องจากเป็นแบรนด์น้องใหม่ จึงเป็นที่รู้จักเฉพาะกลุ่ม ผลิตภัณฑ์บางตัวมีความคล้ายคลึงกับแบรนด์คู่แข่ง จึงอาจจะสร้างความสับสนให้กับผู้บริโภค สลัดผลไม้บางชนิด เมื่อหมดฤดูของผลไม้อาจจะทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงตามราคาของผลไม้ หาเงินทุนในการพัฒนาอาจจะยากในการที่จะนำมาขยายกิจการ เพราะเพิ่งก่อตั้งได้ไม่นาน จึงทำให้ธนาคารไม่มั่นใจในการลงทุน ยังไม่มีการทำโฆษณาผ่านสื่อโทรทัศน์ วิทยุ โซเชียลต่างๆ เนื่องจากมีการโฆษณาเป็นสิ่งที่ต้องใช้ทุนจำนวนมาก ผลไม้เน่าเสีย ปัญหาจากการผลิตออเดอร์น้อย ทำให้ผลไม้ในสต็อกเสียได้ Opportunity โอกาส กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญกับสุขภาพของประชาชน สลัดผลไม้ซอสโยเกิร์ต ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพสารอาหารครบถ้วน ราคาขายของคู่แข่งสูงกว่า ทำให้ผู้บริโภคสนใจในแบรนด์ Fruits Salad มากยิ่งขึ้น เป็นสลัดผลไม้ที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคที่รักสุขภาพเพิ่มมากขึ้น อัตราการขยายตัวของตลาดอาหารเพื่อสุขภาพเติบโต เพิ่มมากขึ้นในประเทศและการส่งออกของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ Threat อุปสรรค สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ เชื้อโรคระบาดในประเทศและทั่วโลก ทำให้เศรษฐกิจชะลอตัว ผู้คนตกงาน จึงทำให้การซื้อลดน้อยลง ในช่วงโรคระบาดการส่งล่าช้า ระบบมีปัญหา ส่งของได้ไม่ทันเวลา หรือผลิตภัณฑ์เสียหายระหว่างจัดส่ง ต้องมีซิกเนเจอร์เฉพาะแบรนด์ ให้เป็นที่จำของผู้บริโภค ป้องกันการเลียนแบบก๊อปปี้ผลิตภัณฑ์ได้ เมื่อผู้คนหันมารับประทานอาหารสุขภาพ อาจเกิดคู่แข่งทางตรงเพิ่มมากขึ้นในระยะเวลาอันใกล้ การแข่งตัดราคาสินค้าอาจจะรุนแรงขึ้นเพื่อที่จะต้องการเรียกลูกค้า
ค่ะสำหรับ Business Plan หรือแผนธุรกิจของเรานะคะ ต้นทุนตั้งต้นค่ะ หรือ Startup Cost ของเราก็จะมีดังนี้ค่ะ ทำเลที่ตั้งโรงงานนะคะ 50,000 บาทต่อเดือนค่ะ ออกแบบโครงสร้างร้านค่ะ 15,000 บาทค่ะ ก่อสร้างร้านนะคะ 140,000 บาท ติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า 120,000 บาทค่ะ ตกแต่งภายในร้านค่ะ 40,000 บาทค่ะ ตกแต่งภายนอกร้านอยู่ที่ 10,000 บาทค่ะ วัสดุอุปกรณ์ภายในโรงงานและหน้าร้านของเราก็จะอยู่ที่ 300,000 บาทค่ะ รวมรายการต้นทุนตั้งต้นของเราทั้งหมดนะคะ ก็จะอยู่ที่ 675,000 บาทค่ะ ค่ะมาที่ต้นทุนคงที่ของเรานะคะ หรือ Fixed Cost นั่นเองค่ะ ค่ะ ค่าเช่าพื้นที่ตั้งหน้าร้านนะคะ จะอยู่ที่ 35,000 บาทค่ะ ค่าแรงงาน 78,000 บาท ค่าเสียภาษีค่ะ 20,250 บาทค่ะ ค่าประกันภัยนะคะ 1,700 บาทค่ะ ค่าขนส่ง 24,000 บาท รวมแล้วก็จะเป็น 158,950 บาทค่ะ และสุดท้ายต้นทุนผันแปรของเรานะคะ variable cost นะคะ ก็จะมีค่าวัตถุดิบ 150,000 บาทต่อเดือนค่ะ ค่าน้ำ 5,000 บาทต่อเดือนค่ะ ค่าไฟ 7,000 บาทต่อเดือนค่ะ ค่าบรรจุภัณฑ์นะคะ 5,500 บาทต่อเดือนค่ะ ค่าซ่อมบำรุงจะอยู่ที่ 500 บาทต่อเดือนค่ะ ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด 700 บาทต่อเดือนค่ะ ค่าโทรศัพท์ 300 บาทต่อเดือนค่ะ ค่าชุดเครื่องแบบพนักงานนะคะ 390 บาทต่อเดือนค่ะ ค่าโฆษณา 2,000 บาทต่อเดือนค่ะ ค่าเสื่อมนะคะ 1,000 บาทต่อเดือนค่ะ แล้วก็จะคำนวณออกมาก็จะได้ 172,390 บาทต่อเดือนค่ะ ค่ะ มาที่การคำนวณจุดคุ้มทุนของเรานะคะ การคำนวณจุดคุ้มทุนของเราโดยประมาณค่ะ เราก็จะได้มาจาก ต้นทุนตั้งต้นบวกด้วยต้นทุนคงที่ แล้วก็บวกด้วยต้นทุนผันแปรค่ะ แล้วก็จะคำนวณดังนี้ค่ะ 675,000 บาท บวกด้วย 158,950 บาท แล้วก็บวกด้วย 172,390 บาทค่ะ คำนวณออกมาได้ก็คือ 1,006,340 บาทค่ะ ค่ะเราจะตั้งราคาขายกล่องละ150 บาทค่ะยอดขายต่อวันนะคะของเราก็จะอยู่ที่300กล่องค่ะยอดขายต่อเดือนของเราก็จะอยู่ที่ 9,000 กล่องนะคะ เราจะมาคำนวณยอดขายต่อวันของเรานะคะถ้า1วันเราขายได้300กล่องนะคะเราก็จะเอา จำนวนกล่องไปคูณด้วยราคาขายนั่นเองค่ะก็คือเราจะเอา300มาคูณด้วย150คำนวณออกมาได้ก็จะเป็น 45,000 บาทต่อวันค่ะดังนั้นยอดขายต่อวันของเราก็จะเป็น 45,000 บาทต่อวันนั่นเองค่ะแล้วก็1เดือนถ้าเราขายได้ 9,000 กล่องนะคะเราก็จะเอา 9,000 ค่ะไปคูณด้วย150 บาทค่ะก็คือเราจะเอาจำนวนกล่องที่เราต้องการขายมาคูณด้วยราคาขายนั่นเองค่ะ คำนวณออกมาได้ก็จะเป็น 1,350,000 บาทต่อเดือนค่ะดังนั้นยอดขายต่อเดือนของเราก็จะอยู่ที่ 1,350,000 บาทต่อเดือนค่ะ ค่ะมาที่การคำนวณกำไรของเรานะคะก็จะเป็นการที่ จะทำให้เราทราบว่า เราต้องการกำไรกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ยอดขายต่อเดือนเราจะได้เท่าไหร่นะคะก็คือกำไรที่เราต้องการจะอยู่ที่ 35% ค่ะของยอดขายต่อเดือนนะคะแล้วก็จะเอายอดขายต่อเดือนมาคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ที่เราต้องการแล้วก็หารด้วย100ค่ะก็คือ 1,350,000 บาทคูณด้วย 35% หารด้วย100นะคะดังนั้น กำไร 35% ของเราก็จะได้ยอดขายของเราก็จะคือ 472,500 บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะ ค่ะมาที่การคำนวณต้นทุนคงเหลือหลังจากหักกำไรนะคะ เราก็จะเอายอดขายต่อเดือนลบด้วยกำไรของเรานั่นเองค่ะยอดขายต่อเดือนของเราจะอยู่ที่ 1,350,000 บาทลบด้วยกำไรของเราค่ะ 472,500 บาทค่ะ ดังนั้นต้นทุนคงเหลือของเราคำนวณออกมาได้คือ 877,500 บาทต่อเดือนค่ะ
การคำนวณค่าใช้จ่ายต่อเดือน โดยการเอาต้นทุนคงที่บวกกับต้นทุนผันแปร แล้วลบต้นทุนคงเหลือ ดังนั้นค่าใช้จ่ายต่อเดือนคือ 546,160 บาท สรุปกิจการของร้านเราจะมีเงินเหลือเก็บ เพิ่มจากการหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดบวกกับกำไร 546,160 บาทแล้ว ยังสามารถเก็บไว้เป็นทุนสำรองจ่ายในเดือนต่อๆไปได้ ตารางแบ่งสัดส่วนต้นทุนคงเหลือ เพื่อจ่ายค่าใช้จ่ายต่อเดือนเป็นเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนคงเหลือของร้านเราคือ 877,500 บาทต่อเดือน สูตรที่ใช้ในการคำนวณคือ จำนวนที่ต้องการหารด้วยต้นทุนคงเหลือ คูณ 100 เท่ากับเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเป็นการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของต้นทุนคงที่ โดยค่าเช่าพื้นที่ตั้งหน้าร้านคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว จะได้ 3.98% ค่าแรงงาน 8.88% ค่าเสียภาษี 2.30% ค่าประกันภัย 0.19% ค่าขนส่ง 2.73% การคำนวณเปอร์เซ็นต์ของต้นทุนผันแปร โดยค่าวัตถุดิบ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์และ 17.09% ค่าน้ำ 0.57% ค่าไฟ 0.80% ค่าบรรจุภัณฑ์ 0.63% ค่าซ่อมบำรุง 0.06% ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด 0.07% ค่าโทรศัพท์ 0.03% ค่าชุดเครื่องแบบพนักงาน 0.04% ค่าโฆษณา 0.22% ค่าเสื่อม 0.11% ดังนั้นจะได้เปอร์เซ็นต์รวมทั้งหมดออกมาคือ 37.7% ส่วนที่เหลือ 62.3% เป็นเงินคงเหลือเก็บเพิ่มจากการหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดบวกกำไรแล้วคือ 546,160 บาท ค่ะต่อมาการคำนวณจุดคุ้มทุนใน 1 ปี โดยต้นทุนรวมในการผลิตของเราคือ 1,006,340 บาท สูตรในการคำนวณคือต้นทุนตั้งต้นหารด้วยต้นทุนคงเหลือหลังหักกำไร จะได้ออกมาคือ 1.43% สรุปแล้วร้านของเราจะสามารถคืนทุนได้ภายใน 2 เดือน เพราะภายใน 1 เดือนของเราขายได้ที่ 1,350,000 บาท
Marketing Plan หรือแผนการตลาด 6 เดือนของร้านเรานะคะ ในเดือนพฤษภาคม ในสัปดาห์ที่ 1 และสัปดาห์ที่ 2 ทางร้านเราจะจัดทำการส่งเสริมการขาย ร่วมกับห้างสรรพสินค้า และร้านสะดวกซื้อต่างๆ ให้ทดลองชิมฟรี และจะจัดพนักงานในการให้ความรู้เกี่ยวกับคุณค่าด้านผลิตภัณฑ์ของสินค้าสลัดผลไม้ซอสโยเกิร์ต โฆษณาผ่านสื่อออนไลน์ ในเว็บไซต์ เพจ Facebook เพื่อนำเสนอสินค้าและโปรโมชั่นต่างๆ และในสัปดาห์ที่ 3 และสัปดาห์ที่ 4 ทางร้านเราจะจัดโปรโมชั่น ซื้อ 10 ฟรี 1 แจกคูปองสะสม เมื่อซื้อครบ 10 กล่อง แลกรับสินค้าฟรี 1 กล่องค่ะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ ทางร้านเราจะจัด 2 โปรโมชั่น โปรโมชั่นแรกจะจัดตลอดทั้งเดือน คือโปรโมชั่นซื้อ 10 ฟรี 1 แจกคูปองสะสม เมื่อซื้อครบ 10 กล่อง แลกรับสินค้าฟรี 1 กล่อง และโปรโมชั่นที่ 2 จะอยู่ในสัปดาห์ที่ 2 คือโปรโมชั่นซื้อกล่องที่ 2 ลด 50% ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ในสัปดาห์ที่ 1 ทางร้านเราจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่คือ New Product และทางร้านเราจะจัดโปรโมชั่นในสัปดาห์ที่ 3 คือโปรโมชั่นซื้อ 2 ฟรี 1 ค่ะ ในเดือนสิงหาคมนะคะ ทางร้านเราจะจัดโปรโมชั่นตลอดทั้งเดือน คือโปรโมชั่นซื้อ 10 ฟรี 1 แจกคูปองสะสม เมื่อซื้อครบ 10 กล่อง แลกรับสินค้าฟรี 1 กล่อง ในเดือนกันยายน ในสัปดาห์ที่ 1 ทางร้านเราจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ คือ New Product และในสัปดาห์ที่ 3 และสัปดาห์ที่ 4 ทางร้านเราจะจัดโปรโมชั่น คือโปรโมชั่นเมื่อลูกค้าถ่ายรูปคู่หน้าร้าน อัปโหลดลงโซเชียลมีเดีย ตั้งค่าโพสต์เป็นสาธารณะ รับส่วนลดพิเศษ 5 บาททันทีค่ะ ในเดือนตุลาคม ทางร้านเราจะจัด 2 โปรโมชั่น โปรโมชั่นที่ 1 จะอยู่ในช่วงสัปดาห์ที่ 1 และที่ 2 คือโปรโมชั่นเมื่อลูกค้าซื้อสินค้า 2 กล่อง แถมฟรีคูปองสิทธิ์ซื้อสินค้า 1 แถม 1 ได้ในครั้งถัดไป และโปรโมชั่นที่ 2 จะอยู่ในช่วงสัปดาห์ที่ 4 คือโปรโมชั่นซื้อในเวลา 10 นาฬิกา 10 นาทีถึง 12 นาฬิกา 12 นาที เมื่อลูกค้าซื้อสินค้าภายในช่วงเวลาที่กำหนด จะได้รับส่วนลดพิเศษ 10 บาททันทีค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์สลัดผลไม้ซอสโยเกิร์ต ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ